สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องตอนนี้บรรยากาศตอนเย็นพี่น้องเนาะเอา สถานที่เขาก็โอเคพร้อมแล้วพี่น้องพร้อมทุกสถานที่พร้อมนะครับพี่น้องอากาศก็ปลอดโปร่งครับตอนนี้ นี่ครับพี่น้อง
นี่เจ้า ไป จ้างครับกู้มาแล้วไหน
1,000 คนครับ 1,000 คนครับ ฮอดไป
จักรอบ
9 รอบฮอดไป ถึงหรือยังครับ
พอใจยัง
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ ยังไม่รู้ผมยังไม่ได้ดูเพจของวัดเลยของโรงเรียนเลยว่าถึงหรือยัง แต่คงไม่เหลือบากกระแรงน่าจะถึงนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พี่น้องพวงไปกับมากันแล้วป่ะนี่พี่น้องประจันตคาม หนองแก้ว
มาคนเดียวเอง
ครับผม หนองแก้วนี่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับเปาตุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC เปาตุ้ย
ครับผมขอบคุณครับ
ว่างานเบิ่งคลิปผู้อินอยู่เบิ่งจากช่องเจ้า
FC ขอเรียกว่า FC สายอันผู้สาวสายเสียงตายสายหยังอะ
เจ้าดีบ่
ตามคู่อินมาจากช่องเบาตุ้ยเลย
ครับตอนนี้ผมเจอตุ๊กตาแล้ว
แม่นเหรอ
นั่นข่อยว่าแล้วเจ้านี่ EP 1 EP 2มายังไหวเลย
เนี่ย
สากเชียงตายวะ
ครับนะนี่ไงครูอ่ะครูใหม่นั่นครูอินตอนนี้เขามี FC เฉยเลย
เสียง
ครับ
ย้อนเบาตุ้ยล่ะ
เออ FC เสียงจะหวาน
ครับผม
เสียงหวานเลย
เออเสียงหวาน
คุยกับคู่ก็จังเสียงหวานเด้อ
เออเสียงหวานเห็นว่า
ค่อยคุยหวานอยู่แล้วค่อยนั่นค่อยคุยกับไผก็หวานโอ้ยพ่อแมน
ได้ถอดสายน้ำเกลือยัง ถอดสาย
โอ้แสดงว่า FC มาตุ้ยตัวเนี้ย FC สายเสียงใจตัวเนี้ย ครับผม
ถอดสายยัง
ยังครับ ผมละที่ได้ใส่ตอนนี้ จากแอดมินสกลายเป็นแอดมินแหละตอนนี้ นี่ครับพี่น้อง
อันนี้จอน้อยจอใหญ่นี่
จะน้อยซ่องเจ้าของ
เจ้าของคน
ขอเนี่ยซ่องไงไปหลายคลิปแล้วครับ นี่ครับพี่น้องสถานที่โอเคครับพี่น้องตอนนี้ อันนี้เก้าอี้การกุศลนี่ครับพี่น้องกะ200ตัวหมดไปแล้วตั้งแต่ สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวยังไม่แปลงร่างตอนนี้หน้าแร่หน่อย ยังไม่ทันแปลงร่าง <coughs> ครับอ๋อสามีดูทุกวันเลยเหรอ สามีดูทุกวันเลยเหรอครับ ไม่เหมือนผมเลยผมโสดนะ ผมโสดนะสวัสดีครับเอ้า
จักแมนโมแมน
คนหรือตุ๊กตาเนี่ย อันนี้มาปูเสือหรือมายังครับเนี่ย
ปูเสือนี่แหละมาดู
ผมโสดนะ เนี่ยเดี๋ยวจะถอดน้ำเกลือเมียแล้วเนี่ย ป้าพี่น้องผม
เห็นผู้สาวว่าได้เลย
เอาผมอุ้ย
ถามว่าเมียอยู่บ้าน
เอาคนหรือตุ๊กตาเนี่ยสวยจริงอันนี้ FC บอก
พาแม่มา
เอาพาแม่มา แม่ชอบไหม
แม่ชอบ
เอาผมถามหน่อยว่าแม่ดูทุกวันไหมครับ
ปกติเขาชอบอยู่แล้ว
อ๋อเขาดูน้องหญิง
ใช่
ถามจริงครับคนหรือตุ๊กตาเนี่ย
เออคนค่ะคนค่ะ
โอ้โห ตายแล้วตายแล้วเอาแล้วแม่ไปไหนแล้วเนี่ยอยากสัมภาษณ์แม่
ไปซื้อข้าวเหนียว
เหรอครับ
แม่หิวข้าว
<laughs> พี่น้องครับผมอยากตายผมอยากตายอีกแล้วรอบนี้ ไม่
ดีใจมากเลยที่มา
ครับ ก็ถ้าไม่ได้ท่านเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเราคงไม่ได้มานะโซนนี้นะ ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับ <coughs> ตี 3ขั้นต่ำนะไหลๆไปเรื่อยๆอยู่กันให้สมอยากแล้วกันสมอยากดูนะครับ หัวเราะจริงเอาเคยดูกับแม่ไหม
เคยดูแต่อะไรนะวงไอเนี้ย
วงอะไรครับ
วงนึงอ่ะที่ผู้ชายอ่ะ ชอบวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ จะมีอีกวง
บอยใช่ไหม
ใช่ใช่บอย
ใจเกินร้อย
ใช่ค่ะ
ลองเส
แม่เขาชอบ
พสาวน้อยบ้างสิ
<laughs> ยังไม่เคยดูนี่เพิ่งจะมาครั้งแรก
แล้วจะติดใจแล้วจะดูน้องอุ๋งอิงแล้วอีหลานหรือว่า
อันนี้ครั้งแรก
สาวน้อยทุกคนแต่วันนี้คุ้มนะ มาที่นี่คุ้มจริงๆวันนี้ มีน้องดำดงก็มานะน้องนุ่นก็มานะ
เอาจริงเหรอ
นุ่นดำดงก็มานะแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เด็ก20คนเนี่ยเด็ก generation ใหม่นี่ก็มานะที่ว่าคุ้มมากนะครับ ผมอยากตายอะตอนนี้ ทำยังไงบ้างอะ ตอนนี้
จีบสาวแล้วเนี่ย
ไม่ได้จีบ
เป็นสันดานมันล่ะ
<laughs>
เป็นสันดานมัน
ไม่ตอนนี้เมียผมป่วยนะ
อ๋อเมียป่วย
เอาไหนว่าจะตายแล้ว
จะตายแล้วไงนี่ตอนนี้จะโทรบอกหมอให้ถอดน้ำเกลือแล้ว
เนี่ยน่ะเหรอ
ผมนี่แหละ <laughs> โอ้พี่น้องฝากมานะครับอีกประมาณไม่เกินชั่วโมงเต็มแน่ เอาอันนี้พูดภาษาอีสานบ่ครับ
พูดได้คนอุบลเนาะ
เอาคนอุบลโอ้ยบอกไทยแต่ดนเตะหินน้ำกันภาษาโอ้ย
ตัวเดี๋ยวแต่คนงอนล่ะ
<laughs> ตรงนี้เล่า อำเภอไหนครับ
อำเภอเมืองจ้ะ
โอ้มีอำเภอไหนมาครับแถวอุบลมีอำเภอใจวะ
บ่มีดอกอำเภอใจอะ
<laughs> โอ้เมืองบ้านไหนครับ
อยู่ในเมืองเลยจ้ะแต่ว่าหันพอหันอยู่โขงเจียม
อ๋อ แต่มาอยู่นี่
จ้ะ
เนาะ
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อแต่ ฮะ
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
แล้วแม่อยู่
แม่อยู่ปราจีน
อ๋อคือหลายพื้นที่แท้
เอาคนทุกพื้นที่เนาะ
หลายอย่างแท้ โอ้หลายใจอยู่บ่ล่ะ
อ๋อบ่หลายใจ
นี่ครับพี่น้องโพดพวกม่วงบักแตงแล้วแม่อายุเท่าไหร่ครับคุณแม่อายุเท่าไหร่ละ
60ค่ะ
สบายเด้อตุ๋ยเด้อ
<laughs> คลิปนี้มันเป็นหลักฐานใช่ไหม การใช้รู้โลกรู้ใช่ไหม ตัดได้ไหม <laughs> อันนี้ครับพี่น้อง โอ้อยากเจอหน้าแม่เนี่ยอยากเจอ FC ครับเพราะว่า
แม่ไปซื้อของอยู่
ผู้เพิ่นมัก เราสิเบิ่งให้สมใจบ่อ่านเราถ้าเบิ่งว่าส่วนมาก FC นี่พอเฮามาเล่นฮอดว่างเนี่ยประมาณ 3-4 ทุ่มก็อยากเมื่อแล้วผู้เฒ่าคือว่าเลยเนาะ
อุ้ยแต่เราเบิ่งใจเกินร้อยแล้วเบิ่งฮอดแจ้งเด้
ก็เบิ่งสาวน้อยให้จอดแจ้งแหน่ บ่เป็นหยังครับก็วงพี่วงน้องแหละเพราะว่าใจเกินร้อยก็แต่ก่อนบอยพี่บอยหัวหน้าบอยเขาเคยอยู่สาวน้อย ครับเคยอยู่กับบอสมาก่อนเขาเป็นวันนี้เมื่อวันก่อนมันเกิดเขานี่ครับ ใส่สวัสดีครับคุณแม่ครับโอ้ย บอได้ไลฟ์สดถ่ายคลิปมาเบิ่งผู้ละมักสาวน้อยละมักสาวน้อยมักใจเกินร้อยน้ำตีสุดยอดเลิศเลิศประเสริฐ
ใจเกินร้อยกัน มือนี่ปิดวงจะมือ
มื้อนี้ปิดวงเนาะ มื้อนี้สาวน้อยครับก่อนปิดวงครับมื้อนี้
สาวน้อย29มั้ง
นายของแท้ตัวเนี้ย ของแท้จริงอ่ะ
แฟนพันธุ์แท้
ของแท้หลีตัวนี้ครับ นี่พี่น้องโอ้ยแม่ผมถามหลีแม่
ว่า
แม่กินหยังคือได้ลูกสาวงามแท้
โอ้ยมันจังจะข่อยเด้เฮ็ดน้ำ
บ่ นี่ครับพี่น้อง แล้ววันนี้จะอยู่หาจังม่วงอ่ะ
จักเขาพากลับย้ำใดก็ไป
บ่ สุว่าเล่นจอดเขาจะพาเมื่อแจ้งสิอยู่แจ้งบ่
คนอยู่ประแจ้งตัวคนแค่ตี 3
น่ะของแท้ได้แล้วเราติดตามดีตัวเนี้ยของแท้ดีเอาขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณเว้าหยอกเว้าโน้ขมวลเด้อ
จ้า
แต่เจ้าหน้าล่างดีเด้ คนหรือตุ๊กตาบาร์บี้นี่เว้าดี โอ้ ครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับวันนี้โอ้โหดีครับเต็มเลยได้แล้วข่อยได้คลิปเสียงตายแล้ว พ่อแล้วข่อย
ได้จักคลิปแล้ว
ได้บ่หลายดอกได้3-4คลิปนึงดอกซ่องไงหา6คลิปแล้ว
โอ้ ว่าสิเบิ่งขึ้นบ่20บ่
เคยเบิ่งจักเทื่อละเจ้านี่
ฮะ
อ้าว
บ่เคยเบิ่งจักเทื่อแต่เบิ่งแต่ในอันนี้คือในคลิป
แสดงว่ามื้อนี้เบิ่งสดๆเทื่อแรกมันบ่
ถามผู้เขาเนี่ยหาได้ถามแต่ผู้สาว
นาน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 
แล้วเบิ่งในแต่อยู่ตัวพวกในแนวไทย
โอ้ บ่เคยเบิ่งเวทีสดจักเทื่อ
อันนี้ตอนก็อยากมาเบิ่ง
อันนี้ปิดน้ำมันบ่
วันที่29ครับ
ไอ้ทำปิดน้ำมันบ่
ข่อยเสื้อเจ้าอยู่ข่อยเห็นเจ้าอยู่ครับข่อยจำได้ข่อยอยากตาย ข่อยอยากตายข่อยอยากตายบัดเนี่ย พี่น้องพี่น้องคลิปเสียงตายแล้วนี่ครับพี่น้อง โอ้ยบางเนี่ยพี่น้อง มานั่งบันเทือนเจ้าของเนี่ยบางเนี่ย ผู้ใดก็มานั่งมันพุ่น
สิพากันมาดำนา
ปาด นั่งบันเทือนเจ้าของแท้ นี่พี่น้องพุ่น นี่ครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอด ฝนจะฝ่ามาเด้อเล่นแล้วกันจึงตก ตี 3ตี 3มันจังตก อย่าเฝ้าตก ให้แม่เขาได้เบิ่งก่อน นี่ครับพี่น้องเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนี่คลิปหน้าจะพอกันไหมพี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง <laughs> มาไม่เป็นไรมีลูกแล้ว ไหนบอกว่าโสด
ใช่อ่ะไม่ใช่ ใช่ไหมคุณ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
โอ้หน้าเหมือนคนนี้ คู่ใหม่
ครับ
ในที่สุดใช่ไหม ในที่สุด ในที่สุด
ไม่เป็นไรค่ะลูกหล่อไม่เป็นไร
ลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกชายครับ
ในที่สุดใช่ไหมจบแล้วใช่ไหมเรา จบแล้วใช่ไหม พี่น้องครับ เลิกติดตามครับพี่น้องเลิกติดตามเพจสะอาโรงเรียนวัด
ไม่ได้ ตีไม่ได้นะ
อ่ะตอนนี้คนเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวออกจากโรงเรียนไม่ได้
อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
พันหรือยัง
FC เขาคอมเมนต์มาว่าอยากให้บ่าวตุ้ยวิ่งวิ่งมากเลย
ยังจ้า
ไทยตาผู้สาวเลยผมก็เว้นผมเบิ่งอยู่เรื่องเว้นเนี่ย
โอ้แม่นว่ะ
เบิ่งกด
โอ้ย
เจ้าไล่โอ้เจ้า
มี FC แล้วเห็นไหมเขาบอกแล้วครูอินมี FC
มี FC ด้วยเหรอ
ผู้สาวได้ยอมได้
เบิดมือแล้วมัน
มี FC
คนเบิ่งหลาย
นะคนดูเยอะ
ค่ะ
อยู่นครนายกเบิ่งอยู่กดเบิ่งอยู่นครนายกเพิ่งตามมาตามบ่าวตุ้ยมันมา
โอ้ โอ้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เห็นไหมไม่ได้คุยเห็นไหม บอกแล้วไม่ได้คุยเห็นไหมบอกแล้วคนดังบอกแล้วโต
ครับ
นครนายก
อยู่อำเภอเลย
ปาก
โอ้บางทีมัน
สภาพยังไหวอยู่เปล่าทำงานหนักหน่วงขนาดนี้แบกหามแบกหาม
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ หนูถึงแล้วบึกบึนมาก
จริงเหรอ
ใช่ ก็คืออยู่โรงเรียนนี้คือแบบมีแต่ผู้หญิงไงก็เลยแบบขนโต๊ะอะไรบ่อยอย่างนี้ทำเองหมดทุกอย่าง
FC เขาจะให้เปิดวาร์ปอ่ะ
เปิดวาร์ป
เปิดหมายความว่าเฟซติดตามได้ไหมอ่ะเอาดิเอาดิ
FC หรือมึงเอง ว่ามึงเองมากกว่า
นี่เขาให้เปิดวาร์ปด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเมียแกตายแล้ว
เขาบอกว่าจะถอดสายน้ำเกลือแล้วตอนนี้
อยู่โรงพยาบาลตายแล้ว มันจะตายวันนี้แหละเขาดูคลิปวันนี้แหละ
พี่น้อง โอ้ my god ครูอิน
ตายวันนี้แหละ
ครูอินครูอินเปิดวาร์ปตายแล้ว
ให้เปิดวาร์ปเลย
พี่น้องครับคอมเมนต์มาคุยสนุกมาพูดคุยถามไถ่ถามลูกสุขดิบแม่ผอหรือว่าทีมงานได้นะพี่น้องห้ามหื่นนะพี่น้อง ถ้าหื่นคือห้ามหื่นครู inbox เลยนะจ๊ะ บอกไว้เลยบอกคำเดียว
เปิดจริงเหรอ
อ่ะก็แล้วแต่สิแล้วแต่
ไม่เคยเปิดให้ใครจะบอก
นี่นี่นี่
อ่ะเอาพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านเองนะ
ทิวาแต่ว่าแค่แบบอยากมีตัว P แบบ P เฉยๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่อยากให้ใครเจอชื่อ
เอา
ตอนนั้น
อ๋อ
แค่แบบมีตัว P เฉยแต่
พี่น้องครับ
ทิวา
พี่น้องกดเข้ามาตายแล้วพี่น้องในที่สุด ในที่สุด ในที่สุดสิ่งที่ผมรอคือนี้แหละอ่ะสู้ๆนะ ให้แม่ผอพักผ่อนบ้างอย่าใช้งานแม่ผอมากนะเราอะ
เห็นไหมแม่พานำแม่พา
ยิ้มยิ้มได้เนาะ
แบบบึกบึน
เดี๋ยว FC เรามาเยอะๆก็ จะมานั่งทำอะไรอีก ในสุดขอบคุณครูอินนะครับ สิ่งที่ผมรอคอยในสุดก็ได้แล้ว
ได้ลูกไปหนึ่งคนเอาลูกไป
ได้ลูกเนี่ย
ยิ้มยิ้มยิ้มเอาพี่น้องครับ
มาเร็วมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
แล้วทุกท่านจะคิดถึงครูใหม่ครูแม่กะทิแล้วก็ครูจอยครูจอยแล้วก็ครูอิน
เนี่ยแหละทั้งเลยก็มีกันอยู่ไม่กี่คน
แค่นี้แหละใช่ไหม
ใช่
น่าสงสาร
อ่ะ
ทำงานกันแบบว่าอยู่
อะไรอ่ะลูกสาว
ผู้ชาย
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะความไม่เบื้องเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องวันนี้ปลอดโปร่งพี่น้อง ไม่แน่อาจจะเจอครูอินอ่ะหน้าเวทีก็ได้รอดูครับพี่น้องรอดูรอ
อาจจะอยู่หน้าเวที
รอดูนะครับรอดูรอดูเอาพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ